ฝนเริ่มลงแล้วโลด ฝนเริ่มลงแล้ว
นี่ขึ้นบาร์แล้วเนี่ย
เป็นไฟฟ้าแม่งไม่กล้าทำหรอกเนี่ย
ฝนเริ่มลงแล้วครับท่านพี่น้องครับ
มันดับก่อน
พอไฟฟ้าไม่เห็นมันก็ตัดแล้ว
เออ มันไม่เอาหรอก โอ้โหน็อตกับเสาบ้าน
ติดรั้วไง
เราจะทำออกได้ไหมเนี่ย
ที่ผ่านมาเข้ามาตั้งแต่เช้าแล้วงานน่ะ
แต่มีหนังกระติก
สองปากเลย ตกลงจบแล้วใช่ไหมเอ็ม นะเอ็ม
หืม
จบแล้วใช่ไหม
หืม
จบยัง
ไม่รู้พี่ปู
จบยังไอเรื่องเนี่ยโทรศัพท์เนี่ย
บอกชักเหนื่อยชักเหนื่อยอย่านะ
ยัง ไม่รู้
เฟียส
พ่อไล่ออกจากวัดแม่งเลยปัญหาเยอะนะ
แบนแม่งซะ
ครับ ยังเลย
ยัง
ถ้าไม่มีผ้ากระดาษมานะที่มีคนใส่แว่นน่ะ
อันนั้นจับถนัดเลย
เกต ถ้าไม่มีผ้าก็เอากระดาษมา ที่มีคนใส่แว่นนะ
ไอ้เทาๆอะ
อืม
ไอ้เทาๆอะ
ใช้หนาหน่อยนะหุ้มกว่าจะอยู่
แล้วหนาหน่อยนะเพราะว่ามันต้องนั่นไงเดี๋ยวมันเป็นฉนวนให้ทำเป็นฉนวนไง
ตีสีเทาๆยิ่งดี
อะไรวะ จับอะไรวะเลยไอ้สีเทาๆยิ่งดีเลย
แต่สีเท้าๆต้องเอาหลายๆอันนะเพราะมันบาง
มีน็อตตัวเดียวป่ะ
มาโหลดเอาไอ้นี่
คุณมาก
เอ๊ะ
ที่ให้ความร่วมมือบอกว่าทุกคนขอบคุณ
ตัวเดียวป่ะ
ตัวเดียวไหม
มันหมุนตามมันหมุนตาม
ไม่ตามไม่ตามไม่ตาม
ไม่ตามแล้ว
น็อตตัวเดียวป่ะ
ตัวเดียว
สายไม่มีห้อยอ้าวระวัง
ไม่ขึ้นเลย
ต้นไม้อ่ะ
อยู่ไกลไหมเปล่าเรือ
ต้องจับสายดึงขึ้นอย่างเดียว
จับให้สูงด้วยนะสายให้เกินเมตรด้วยนะ
นี่พอแล้วมั้ง
งัดออกงัดออก
เออ
งัดออกเฮ้ยข้างล่างมีน็อตป่ะนะ
ก
ไม่มีไม่มี
ลัวจะมีดิ
ไม่มีไม่มีถ้ามีไม่ออกมาขนาดนี้หรอก
ระวังอย่าไปลงถึงน้ำนะมึง
เอาไอ้นั่นมางัด เอาไอ้นั่นมางัด
ขอม้า
ขอม้ามางัด
ขอม้าอย่าจุ่มน้ำนะครับ
แต่ดู
ระวังนะ
แต่มันดูแล้ว
งัดเหนือน้ำนะ
เก่งลบเก่งลบ
ก็ไอ้นี่ไว้ก็
เคยรั่วแล้วนะ
นั่นแหละ
มีอยู่มั้งอะโรด
เหมือนจะวะ
กล้องกระแทกใกล้ๆน็อตดิน็อตคลายออกมาหน่อย
เหมือนจะวะ
มันติดอันนี้ดิอันนี้ไม่ขยับเลยอะ
เหมือนจะวะ
ล่างมีน็อตแน่เลย
ไม่เป็นไร
เหมือนจะมีวะ ไม่ยอมออกเลยอะ
ดึงน็อตออกเลยเก่งดึง
เก่งสองนี้
ขอเริ่มสักชั่วโมงได้ไหมเหลืออีก10
น็อตออกเลย
กว่าลูกไฟก็เสร็จ
โอ้โหมีน็อตล่างอีกตัว
มันล้างไว้เนี่ย
ลอง ใครลองเอานิ้วลองจุ่มน้ำ
เงาเข้าแล้วล่ะ
เกต เกต เกต
บอกพ่อเสียสละหน่อยเด็กๆหน่อย
โอ้โห
น็อตข้างล่างมีตัวนะปู
งานเข้าแล้วล่ะ
ดึงให้แป้นหักไม่ได้
เก่งขามึงอะขึ้นหน่อย
รับทราบฝนกำลังลงแล้วด้วย
เอาคอม้ากระแทกให้แม่นฉีกเลย
จะแทกให้แตกเลย เมื่อกี้มันเปาะอยู่แล้ว
เก๊ก
ได้อยู่ได้อยู่
หม้อตรงนี้มีกี่หม้อ
ยังไม่รั่ว
ยังครับเอาน้ำเอามือจุ่มได้
หม้อบ้านใครกับบ้านใคร
ไอ้นั่นมีสามหม้อ
แล้วบ้านใครที่อยู่ล่างลูกล่าง งัดให้แตก งัดให้แตกงัดให้แตก
เก่งลบแล้ว
เก่งหลบนะ
แป๊บนึง
เก่งกระโดดขึ้นมานั่งบนรั้วก็ได้ถ้าจะนั่งก็
น้ำไม่เป็นไรนะเมื่อกี้จุ่มอยู่แล้ว ไม่มีน้ำไฟฟ้า
งัดให้แตกอย่างเดียว
รถถ้าจะทำให้มันแตกก็เอาคอม้าหนีบแล้วงัดแต่จะแตกง่ายกว่ากระแทก
ครับ
บีบกลางเลย บีบกลางเลยแล้วบีบเลย
ไม่ให้มันแตกเฉพาะรูก็ได้มั้งเฉพาะตรงรูอ่ะ เฮ้ยเหลือออก
ไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวเรือมันอยู่ไกลอีกป่ะ
เดี๋ยวเอาหัวเขานะ
บ้านนู้นมีไฟดับ ทั้งหมดมีกี่หม้อกี่
ไฟเขายังใช้ได้อยู่ป่ะบ้านที่มีหม้อเนี่ย แล้วบ้านยังใช้ไฟได้อยู่ป่ะ บ้านยังใช้ไฟได้อยู่ป่ะสามหม้อเนี่ย
งัดไอ้นี่ดีกว่ามั้ง
เอ้ยยังหมุนอยู่เลยมิเตอร์โอ้โห
เอามือดึงงัดเอาอย่างเงี้ย นะ
ระวังเก่งระวัง
เอง มือดึงงัดอย่างเงี้ย
ได้มัน ไม่เปียกใช่ไหม ไม้ไม่เปียกใช่ป่ะ โอเค ได้
มีขวานไหม มีขวานไหม ขวานจามแม่งกลางก็คงแตกถึงล่างอะมั้ง
เดี๋ยว
ไอ้โกมีขวานเนี่ยโก